จะพูดเรื่องโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด คือหมวดธรรมะที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติตาม จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีเจ็ดหมวด วันนี้หมวดที่สี่และหมวดที่ห้า คืออินทรีย์ห้า และพละห้า คำว่าอินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่หรือว่าความแก่กล้า อย่างเช่น จักขุนทรีย์คือตาเป็นใหญ่ คือทำหน้าที่ดู ตาจะมาทำหน้าที่เหมือนหูก็ไม่ได้ คือมาทำหน้าที่ดู มันไม่ใช่ หูก็ต้องฟังจะมาทำหน้าที่เหมือนตาก็ไม่ได้คือมาทำ หน้าที่ดูเอาหูมาดูอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นความเป็นใหญ่ก็เป็นใหญ่เฉพาะทาง ตาก็เป็นใหญ่ทางตา หูก็เป็นใหญ่ทางหู จมูกก็เป็นใหญ่ทางจมูก ลิ้นก็เป็นใหญ่ทางลิ้น กายก็เป็นใหญ่ทางกายใจก็เป็นใหญ่ทางใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ แต่ละหน้าที่เขาก็จะทำหน้าที่ของเขาไป จะทำแทนกันไม่ได้เอาหูมาแทนตาก็ไม่ได้เอาตามาแทนหูก็ไม่ได้หรือเอาปากมาแทนหูก็ไม่ได้ คือ ต่าง หน้าที่ในการทำงานเพราะฉะนั้นคำว่าอินทรีย์ห้าและพละห้าเนี่ย มันก็จะเกี่ยวเนื่องกัน เกี่ยวเนื่องกันยังไง เมื่อตาทำหน้าที่ตาเนี่ย ดูบ่อยๆตาดูบ่อยๆดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกมันก็จะเกิดพลังแห่งความรู้ความเห็น เรียกว่าเกิดเป็นพลังงาน เมื่อเกิดเป็นพลังงานแล้วก็จะ เกิดตัวรู้ขึ้นมาว่าอันนี้คือรูปผู้หญิงหรือรูปผู้ชายหรือว่ารูปโต๊ะเก้าอี้หรือวัตถุสิ่งของเนี่ย มันก็เกิดพลังงานจนเกิด ความยิ่งใหญ่ขึ้นมา พร้อมที่จะเกิดเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานต่อไป พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์ความแก่กล้ายิ่งใหญ่ หนึ่งศรัทธา แก่กล้า เพึงเห็นได้ในองค์มรรค ในองค์สี่ของพระโสดาบันไม่ใช่องค์มรรคเพึงเห็นได้ในองค์สี่ของพระโสดาบันคือหนึ่งเชื่อในพระพุทธเจ้า สองเชื่อในพระธรรม สามเชื่อในพระสงฆ์ สี่เชื่อในอริยกันตศีลคือมีศีลบริสุทธิ์ สองวิริยะพึงเห็นได้ในสมปทานสี่มีความเพียร เพื่อละบาปอกุศลที่จะเกิดขึ้น ละแล้วละอีกละแล้วละอีกเรียกว่ามีความเพียรแก่กล้ามากๆ ข้อที่สามสติพึงเห็นได้ในสติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตธรรมนี่แหละ แล้วก็มีการระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอไม่เผลอสติ ทำได้อย่างนี้ ก็จะทำให้เกิดความเป็นใหญ่ เมื่อเกิดความเป็นใหญ่แล้วก็จะเกิดความแก่กล้า มีพลังงานสามารถตามรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ได้ตลอดเวลาไม่พลั้งเผลอ ข้อที่สี่สมาธิเพิ่งเห็นได้ในฌานสี่คือมีจิตตั้งมั่นตั้งแต่ฌานที่หนึ่ง ก็เริ่ม พัฒนาขึ้นเกิดความมั่นคง ละวิตก ฌานที่หนึ่งคือวิตกวิจารปิติสุขเอคตาฌานที่สองก็ละวิตกวิจารไปเหลือแต่สุข เหลือแต่ปิติกับสุขกับเอคตา ฌานที่สามก็เหลือแต่สุขกับเอกเหลือแต่สุขกับเอคตา ฌานที่สี่คือมีสุขกับอุเบกขา มันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างนี้เมื่อจิตของเราถึงขั้นฌานที่สี่นี้ ก็จะเป็นจิตมั่นคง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 ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีอะไรเกิดขึ้นจิตนั้นก็จะ มั่นคงรู้เข้าใจ เมื่อรู้เข้าใจก็จะไม่อ่อนไหวไปตามอารมณ์ที่จะเข้ามาทาง จะเป็นทางหูทางรูปทางกายทางใจทั้งหมดมันมันไม่หวั่นไหวมันตั้งมั่นพร้อมที่จะพิจารณา เข้าสู่อริยมรรคก็เรียกว่า โสดาปัตติมรรค มันเป็นอย่างไรถ้าหากว่ามาถึงขั้นฌานที่สี่นี้ก็จะพิจารณาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ มาถึงข้อที่ห้าปัญญาพึงรู้ พึงรู้พึงเห็นได้ในอริยสัจสี่คือรู้ทุกข์อะไรทำให้เกิดทุกข์อะไรทำให้เกิดนิโรธอะไรทำให้เกิดมรรคเพื่อทางไปสู่การหลุดพ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นปัญญาพึงเห็นได้ในอริยสัจสี่คือรู้ทุกข์รู้สมุทัยรู้นิโรธรู้มรรค อันเป็นทางไปสู่การหลุดพ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้มีศรัทธามีความเชื่อมั่นในปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเรียกว่าสัทธินทรีย์ สองภิกษุผู้มีความภาคเพียรละบาปทั้งหลาย เพื่อความสมบูรณ์ด้วย การทำบุญ มีความบากบั่นมั่นคงในการทำบุญ ไม่ทอดทิ้งธุระในการทำบุญ อย่างนี้เรียกว่ามีวิริยินทรีย์ ภิกษุ ข้อที่สามภิกษุผู้มีสติประกอบด้วย การแยกแยะ อย่างดีเยี่ยม รู้ว่าอะไรนี้เป็นบาปรู้อะไรนี้เป็นบุญ หรือรู้ทั้งในอดีตหรือรู้ถึงใน ขณะที่เราทำสมาธิ ก็รู้ว่าสิ่งมันเกิดขึ้นมานี่มันทำให้จิตขุ่นหรือว่าทำให้จิตใสจิตของเราอยู่ในลมหายใจหรือเปล่ารู้ลมหายใจเข้าออกไหม มันก็จะมีสติระลึกรู้อ๋อรู้ว่าลมเข้าเป็นอย่างนี้ลมออกเป็นอย่างนี้ เมื่อเขาสามารถแยกแยะได้ว่านี่คือลมเข้าสั้นก็รู้ออกก็รู้ยาวก็รู้สั้นก็รู้ ออกก็รู้เข้าก็รู้สั้นก็รู้ยาวก็รู้อยู่อย่างนี้ ในที่สุดก็จะเกิด ความแก่กล้าขึ้นมาเรียกว่าสตินทรีย์คือมีสติมีพลังงานมาก หรือว่ามีความ ระลึกรู้อย่างแก่กล้า ข้อที่สี่ภิกษุผู้กระทำการสละ คืนคือความโลภความโกรธความหลงได้ มีอารมณ์ ในจิตผ่องใส จิตเป็นหนึ่ง ไม่หวั่นไหวไม่วอกแวกไปตามอารมณ์ความนึกคิดมีความตั้งมั่นมีความผ่องใสของจิตอยู่ เรียกว่ามีเอกคตาจิต อย่างนี้เรียกว่าสมาธินทรีย์มีสมาธิที่แก่กล้า ข้อที่ห้าภิกษุผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาเครื่องกำหนดความเกิด ปัญญาเครื่องกำหนดความดับ เรียกว่าเป็นปัญญาอันประเสริฐสามารถชำระหรือว่าชำระกิเลส ให้หมดสิ้นไปโดยไม่มีเหลือเลยอย่างนี้เรียกว่าปัญญาปัญญินทรีย์คือมีปัญญาแก่กล้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทาง ที่อินทรีย์ห้าอาศัยแล้วกลายเป็นพละห้า และที่พละห้าอาศัยแล้วกลายเป็นอินทรีย์ห้า มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเป็นอินทรีย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งใดเป็นสัทธินทรีย์สิ่งนั้นเป็นศรัทธาพละ สิ่งใดเป็นวิริยินทรีย์สิ่งนั้นเป็นวิริยะพละ สิ่งใดเป็นสตินทรีย์สิ่งนั้นเป็นสติพละ สิ่งใดเป็นสมาธินทรีย์สิ่งนั้นเป็นสมาธิพละ สิ่งใดเป็นวิริยินทรีย์สิ่งนั้นเป็น ปัญญาพละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราเปรียบเหมือนแม่น้ำซึ่งไหลไปทางทิศตะวันออก ที่ตรงกลางแม่น้ำนั้นมีเกาะตั้งอยู่ ทางที่กระแสแห่งแม่น้ำนั้นไหลไปไหลไป เป็นกระแสเดียวมีอยู่ อันหนึ่งทางที่กระแสแห่งแม่น้ำไหลไปไหลไป เป็นสองกระแสมีอยู่ ดังเช่นมีเกาะอยู่กลางแม่น้ำ มีน้ำสองสายไหลมารวมกันที่ปลายเกาะ ถือว่าเป็น กระแสเดียวกันไป ถือว่าเป็นกระแสเดียวกันไหลไป ส่วนสายน้ำที่ไหลแยกกันไประหว่างข้างของเกาะ เรียกว่าเป็นสองกระแส คือกระแสน้ำไหลไปด้านทิศเหนือ และกระแสน้ำไหลไปด้านทิศใต้ แยกเป็นสองสายเรียกว่าเป็นสองกระแสน้ำไหล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเปรียบเหมือน เรือนยอดเมื่อเขายังไม่ได้ยกขึ้น เอา เมื่อเขายังไม่ได้ยกขึ้น กลอนเรือนยังไม่ได้สวมไว้ก็ยังถือว่ามั่นคงไม่ได้ เมื่อใดเขายกเรือนยอดขึ้น แล้วสวน แล้วสวมกลอนเรือนไว้ เมื่อนั้น กลอนเรือนจึงถือได้ว่ามั่นคงฉันใด อริยญาณคือความรู้อย่างรู้ อริยญาณคือความอย่างรู้การเป็นอริยบุคคล ยังไม่เกิดขึ้นแก่ภิกษุใด อินทรีย์ห้า คือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ และปัญญินทรีย์ก็ยังไม่ตั้งมั่นคงเพียงนั้น เมื่อใดอริยญาณเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุใด เมื่อนั้นอินทรีย์ก็ตั้งมั่นคง แก่ภิกษุนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอินทรีย์ห้าพละห้า อันตนเจริญให้มากแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมทำให้แจ้งซึ่ง อริยญาณคือความอย่างรู้ในการเป็นอริยบุคคล ก็เกิดเป็นเจโตปริยญาณ ปัญญา วิมุตติ ในที่สุด ภิกษุนั้นก็จะเป็นผู้ เข้าสู่กระแสแห่งพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ การเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนั้นเรียกว่าอริยญาณ เพราะว่าเป็นญาณเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคล เมื่อบุคคลใดได้มาปฏิบัติในอินทรีย์ห้าพละห้าเจริญให้มากกระทำให้มาก ศรัทธาเป็นอย่างไร ศรัทธาของเราไม่แก่กล้าพอ เมื่อศรัทธาไม่แก่กล้าพอเราก็ต้องน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า กว่าที่พระองค์จะได้ตรัสรู้พระองค์ได้ทำอะไรมา ได้สั่งสมบุญบารมีมามากมาย ถ้าเราอยากจะหลุดพ้นเราก็ต้องนึกถึงพระอริยบุคคลทั้งหลาย ที่ได้สั่งสมบุญบารมีมาหลายภพหลายชาติเราต้องสร้างปัญญาให้เกิดขึ้น เมื่อปัญญาของเรายังอ่อนเราก็จะไม่สามารถ สร้างสมาธิหรือว่าสร้างความภาคเพียรให้มันเกิดขึ้นได้ ความพกความภาคเพียรของเราก็จะเลาะแหละ เมื่อเลาะแหละมันก็ไม่สามารถที่จะ พัฒนาให้มีสติได้ สติของเราก็อ่อนแอเมื่อสติอ่อนแอก็ระลึกไม่ได้ก็ขี้หลงขี้ลืมการที่จะทำให้มีการระลึกรู้ว่าขณะนี้ลมหายใจของเราเข้าออกเป็นอย่างไรเราก็ไม่รู้รู้เราก็ปล่อยให้ลมหายใจ เข้าหายใจออกเรื่อยเปื่อยไป ในที่สุดก็เผลอเลอพอเผลอเลอแล้วก็ทำผิด เพราะฉะนั้นสติของเราจะแก่กล้าก็ต่อเมื่อเราเอาสติของเรามารู้ลมหายใจเข้าออกทำให้มันเกิดความแก่กล้าทำให้เกิดมีพละ เมื่อมีพละตั้งมั่นแล้วก็จะเกิดสติ พอสติตั้งมั่นมากเข้ามากเข้าก็จะเกิดสมาธิพอสมาธิมากเข้ามากเข้าก็จะเกิดปัญญาพอเกิดปัญญามากเข้ามากเข้าก็จะแยกแยะอารมณ์ได้เมื่อแยกแยะอารมณ์ได้เมื่อไหร่นั่นแหละเรียกว่ามีสมาธิพละปัญญาพละวิริยะพละและศรัทธาพละเรียกว่ามีพละทั้งห้าเกิดขึ้นเมื่อนั้นก็จะเข้าสู่อริยญาณอริยญาณคือญาณอย่างรู้การเป็นอริยบุคคล เรียกว่าเข้าสู่ทางกระแสไปพระนิพพานก็คือโสดาปัตติมรรค โสดาปัตติมรรคนั้นเป็นญาณของบุคคลผู้มี สมาธินทรีย์ หรือว่า อินทรีย์ห้าพละห้า ทั้งสองอย่างนี้จะเชื่อมโยงกัน อย่างพระพุทธเจ้าตรัสว่า แม่น้ำ มีเกาะอยู่กลางแม่น้ำ แม่น้ำสองสาย ไหลคนละทาง และมารวมกันอยู่ปลายทาง นั่นก็เรียกว่า เป็น พละห้าแล้วก็เป็นอินทรีย์ห้ารวมกันจึงทำให้เกิด พละห้าอินทรีย์ห้า จะใช้ร่วมกันก็ได้ อินทรีย์ห้าพละห้า ถ้าแยกกันก็ได้เรียกว่า อินทรีย์ห้าก็ส่วนหนึ่ง พละห้าก็ส่วนหนึ่ง แต่ทั้งสองอย่างนี้ใช้แทนกันได้พระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอยู่ที่เรากระทำให้มากเจริญให้มากในที่สุดก็จะเป็น พละห้า อินทรีย์ห้าซึ่งจะเป็นทางนำไปสู่อริยญาณคือญาณอย่างรู้การเป็นอริยบุคคลนั่นเอง